รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เส้นทางผู้แทนปี 2 เดินหน้าตามหาผู้แทนขวัญใจประชาชน เข้มข้นไปกับภารกิจ เกาะติดทุกปัญหาชาวบ้าน มาร่วมขับเคลื่อนอนาคตประเทศไทย เพื่อสร้างโอกาสใหม่ไปด้วยกัน กับหลากหลายมุมมองการเมือง จากผู้แทนมหาชนทุกทิศทั่วไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการเส้นทางผู้แทนสัปดาห์นี้ลงพื้นที่มาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับวันนี้ผมมีนัดกับนักการเมืองหนุ่มครับที่มีความมุ่งมั่นในการอาสารับใช้พี่น้องในพื้นที่อยุธยาเขต 2ครับกับบทบาทการเป็นผู้แทนหน้าใหม่สมัยแรกครับส่วนจะเป็นใครครับเส้นทางการเป็นผู้แทนของเขาเป็นอย่างไรท่านผู้ชมตามผมไปครับเดี๋ยวไปพูดคุยกันไปกันเลยครับ สวัสดีครับสสชรินทร์ครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณประพงศ์ครับ
ครับผมวันนี้ขอเยือนพื้นที่เขต 2พระนครศรีอยุธยานะครับ
ครับยินดีต้อนรับครับ
ครับผม วันนี้เรายืนอยู่ที่อำเภอบางปะหัน
ใช่ครับ
นะครับบรรยากาศร่มรื่นมากเลย
ครับที่นี่ตำบลเสาธง ครับ
อ๋อครับคณะหลังฮะแม่น้ำ
ลพบุรีครับ
บุรีนะฮะ
ครับ
ครับก็พื้นที่เขต 2อยุธยา
ใช่ครับ
ของสสชรินทร์ครอบคลุมพื้นที่อำเภออะไรบ้างฮะ
ห้าอำเภอครับ นครหลวง
ครับ
บางปะหันมหาราช
ฮะ
บ้านแพรก
ครับ
แล้วก็ท่าเรือครับ
เขตใหญ่นะเนี่ยคุม 5 อำเภอเลย
ห้าอำเภอครับใช่ครับ
ส่วนใหญ่พี่น้องวิถีชีวิตทำหากินอะไรกันบ้าง
ก็เป็นเกษตรกรพื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นทุ่งนา
ทุ่งนาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับทำนาเป็นหลักเลย
ใช่ครับ
สสชรินทร์พื้นเพเป็นคนอยุธยาไหมฮะ
พื้นเพเลยเป็นคนในพระนครศรีอยุธยา
ครับ
ก็ มาอยู่ที่นี่ได้ประมาณสัก4 ปีแล้วปี62ก็มาซื้อหลังจากนั้นมาซื้อที่ที่นี่ตอนนั้นก็ลงสมัครสสในนามพรรคอนาคตใหม่
อ๋อ
ก็เป็นชุดก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ครับ
อ๋อเลยฮะ
ใช่ก็มาลงที่นี่ครับ
ก่อนเป็นผู้แทนรับใช้พี่น้องพื้นที่เขต 2อยุธยาสสชรินทร์ทำอะไรมาก่อนฮะ
ครับ ก็ทำธุรกิจร้านอาหารครับก็นั่นแหละเลี้ยงชีพด้วยการขายอาหารครับ
ครับก็ทำธุรกิจทำร้านอาหารเป็นหลักเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
สนใจการเมืองจริงๆตอนไหนอ่ะ
ก็บอกเลยว่าเมื่อก่อนนี้ก็ ติดตามข่าวสารการเมืองประวัติศาสตร์การเมืองอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะครับเขาเป็นทีมเคลื่อนไหว กิจกรรมการเมืองของอยุธยาอยู่
อ๋อเหรอ
นะครับผมเป็นนักจัดรายการวิทยุชุมชนด้วย
อ๋อเหรอครับ
เป็นวิทยุเพื่อประชาธิปไตย
ครับ
ของอยุธยาครับ
สนใจการเมืองก็เฝ้าดูการเมืองมาตลอด
อืม ใช่
นะครับ
ครับ
ก็เลยมีโอกาสได้ร่วมงานกับทาง พรรคอนาคตใหม่แล้วฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อก็
แล้วก็ลงเลือกตั้ง
ลงเลือกตั้งนะ
ครับ
อาสาลงเขตนี้เลย
ใช่ตอนนั้นได้ที่
อ๋อครับ
4 ก็เป็นคนที่ไม่มีใครรู้จัก
ก็ได้รับการเลือกตั้ง
ครับ
มีโอกาสได้รับใช้พี่น้องในพื้นที่เขต2เป็นผู้แทนสมัยแรกเลย
ครับ ใช่ครับ
สนใจในงานในด้านไหนเนี่ย
แต่ตั้งแต่ผมได้รับตำแหน่งมาเนี่ยก็ พยายามทำอย่างเต็มที่นะครับ
อืม
มันเกี่ยวกับเรื่องของ มลพิษ
ฮะ
ฝุ่นละอองจากการขนส่งสินค้าทางเรือที่อำเภอนครหลวงเนี่ยเป็นพื้นที่
ครับ
กองเก็บถ่านหิน
อืม
อยู่ในหลายๆตำบลนะครับหลายๆหมู่บ้านก็จะเป็นกองถ่านหินซึ่ง
อ๋อ
เอาไว้ใช้ในเรื่องของพลังงาน
ครับ
นะครับไปตามโรงงานอุตสาหกรรมโรงงานไฟฟ้ากระจัดกระจายไปทั่วประเทศก็สร้างปัญหาให้คนในพื้นที่เยอะพอสมควรนะครับนี่ล่าสุดนี้ผมประสานกับหน่วยงาน
อืม
เขาเรียกว่าสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ
ครับ
ขอความอนุเคราะห์ให้เขาเอาเครื่องมือชนิดหนึ่ง
ฮะ
ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญของหน่วยงานนี้ เอามาสำรวจท้องน้ำ
ครับ
ตลอดลำน้ำแม่น้ำป่าสัก
อืม
26 กิโลเมตร
อืม
เราอยากจะรู้ว่าปัจจุบันนี้ไอ้ท้องแม่น้ำป่าสักเนี่ย มันมีสภาพเป็นยังไงบ้าง
อา
จากการเดินเรือในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้
ครับ
ทำไมตลิ่งถึงทรุดพังนะครับบ้านเรือนของประชาชนจึงต้องย้ายหนี
อืม ปัญหาเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งในพื้นที่เป็นไงบ้างครับ
น้ำท่วมก็มีเป็นบางช่วงนะครับที่ผ่านมาหนักๆเลยนะครับไม่รวมปี
อืม
54 นะ
ฮะ
ปี 56 นะครับปี 56 ที่ผ่านมาก็ท่วมหนักอยู่เหมือนกันก็จะมีปัญหาเฉพาะบ้านที่อยู่ริมตลิ่งแล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เขาจะปล่อยน้ำเข้าทุ่ง
อา
แล้วก็จะมีท่วมอยู่แบบนั้นนะครับชาวนาที่อำเภอมหาราชเนี่ยเรียกร้องอยากจะให้มีระบบการบริหารจัดการน้ำ
ฮะ ครับ
ที่ดีกว่านี้
อ๋อ
ทุกวันนี้ทำแต่นาปี
อืม
ชาวบ้านอยากทำนาปรังด้วย
ฮะ
นะครับ คือทำนาปีนี่ต้องรอธรรมชาติอย่างเดียวนะครับ
ใช่ๆปีละครั้ง
ปีละครั้งคือการปลูกข้าวนาปีเนี่ยมันมีอัตราเสี่ยงสูง
อืม
มันคาดเดาไม่ได้
ครับ
นะครับเดาธรรมชาติไม่ได้
อืม
ชาวบ้านต้องการอย่างนี้
ครับก็คือ
ที่อำเภอมหาราช
เรื่องการบริหารจัดการน้ำก็เป็นเรื่องที่สำคัญในพื้นที่
ใช่ ใช่ใช่
นะฮะเพื่อดูแลพี่น้องเกษตรกร
ถูกครับ
เรื่องสาธารณูปโภคเป็นไงบ้างฮะเรื่องถนนหนทางในเขต2เราเป็นไงบ้าง
บางที่ก็ดีนะครับบางที่ก็มีปัญหามากผมได้
อืม
นำเรื่องนี้เข้าไปตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมจะมีการจัดสรรงบประมาณมาดำเนินการมาซ่อมแซมปรับปรุงหรือขยายถนนเนี่ยได้ไหมและเมื่อไหร่ถ้ารัฐมนตรีได้ส่งรัฐมนตรีช่วยมานะครับมาตอบกระทู้ในสภา
อืม ครับ อา ครับ อืม
ก็บอกเขาก็รับปากว่าจะจัดสรรงบประมาณมาเพื่อจะ
ครับ
รักษาซ่อมแซมแล้วก็จะพัฒนามันต่อไป
อืม ก็2ปีดูแลพี่น้องมาก็หลายๆเรื่องก็ทำไป
ครับ
บางเรื่องก็ทำอยู่
ใช่บางเรื่องที่ประสานงานได้เลย
ครับ ครับ
ก็ประสาน
อืม
บางเรื่องที่โอ้โหมันใหญ่เกินกว่าหน่วยงานในท้องที่จะทำผมก็นำเรื่องเข้าไปในสภา
ครับ อา ครับ
ทำทุกเรื่องนะครับ
ครับ ควบคู่กันไป
ควบคู่กันไปทำทุกช่องทาง
ทั้งงานพื้นที่และงานสภา
ครับตั้งกระทู้ถามอภิปรายในสภาทำหมด
ครับเพื่อแก้ปัญหากับพี่น้อง
นะครับ ใช่
ในพื้นที่นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะตามดูผู้แทนของพี่น้องเขต2อยุธยาครับว่าสสชรินทร์ครับทำงานอย่างไรกับพี่น้องในพื้นที่บ้างนะครับวันนี้เราจะลงพื้นที่กันหลายที่ด้วยกันนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมตามสสชรินทร์ไปเดี๋ยวตามไปครับ
ครับ บางเรื่องที่ประสานงานได้เลย
ฮะ ครับ
ก็ประสาน
อืม
บางเรื่องที่โอ้มันใหญ่เกินกว่าหน่วยงานในท้องที่จะทำผมก็นำเรื่องเข้าไปในสภา
ครับ อา ครับ
ทำทุกเรื่อง
ครับ
นะครับ เนี่ยต้องขอบคุณนะครับขอบคุณสมาชิกของ กลุ่มอาสาก้าวไกลอยุธยาแล้วก็สมาชิกของพรรคประชาชนนะครับ ทุกคนที่นำแว่นต่างๆเนี่ยนำมาบริจาคกันโดยผมเนี่ยสสชลินเนี่ย มีหน้าที่เป็นสะพานบุญ นำมามอบให้กับทุกท่านบวกกับตั้งโต๊ะรับเรื่องร้องเรียนไปในตัวด้วยนะครับ
ผมตามสสชรินทร์ วงศ์พันธ์เที่ยงครับลงพื้นที่มาที่วัดใหม่2ห้องนะครับ
ครับ
ที่อำเภอบ้านแพรกนะครับจุดนี้ทราบว่ามารับฟังปัญหาพี่น้องประชาชน
ใช่ครับ
นะครับมาพูดคุยพบปะกันด้วยนะครับโอ้โหมีพี่น้องประชาชนมาเยอะแยะมากมายสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีครับโอ้นะครับกิจกรรมวันนี้คืออะไรฮะเนี่ย
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับใช่ครับ ก็ตั้งโต๊ะรับเรื่องร้องเรียนปัญหาในพื้นที่
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ตามด้วยการมอบแว่นสายตาให้กับคนแก่คนเฒ่า
วันนี้เรามีกลุ่มจิตอาสาเหรอฮะมาแจกแว่นสายตาให้กับพี่น้องเหรอฮะ
ใช่ครับก็เป็นกลุ่มอาสาก้าวไกลอยุธยา
อ่า
ซึ่งก่อตั้งกันได้มาสักระยะหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับก็กิจกรรมก็จะเป็นช่วยเหลือคนแก่คนเฒ่าที่โดนลูกหลานทอดทิ้ง
อืม อืม
นะครับไปซ่อมแซมบ้านเรือนให้แว่นนี่ก็มาจากสมาชิกของกลุ่มอาสาก้าวไกลอยุธยา
อาครับ
โดยใช้งบประมาณของพวกเราเองบริจาคกันมาคนละเล็กคนละน้อยครับ
อ๋อ ต้องบอกว่าแว่นเนี่ยสำคัญมากเลย
สำคัญมากครับ
อืม
ยังมีคนแก่คนเฒ่าอีกเยอะที่ไม่เคยมีแว่นใสแม้แต่อันเดียว
ครับ อา
เพราะเขาเชื่อว่าแว่นเนี่ยเป็นสินค้าราคาแพง
ครับ
บางคนมีเงินแค่ประมาณสัก600 บาท 700 บาทต่อเดือนคือเบี้ยจากเบี้ยผู้สูงอายุ
อา ใช่
ไอ้แว่นอันละ100 กว่าบาทเนี่ย
อืม
โอ้จะควักมาจ่ายแล้ว
ครับ
มันใช่เรื่องเก็บไว้ซื้อข้าวสารกะปิน้ำปลาดีกว่า
ใช่ อา วันนี้มาพบปะพี่น้องมาเยี่ยมเยียนกันทราบว่ามารับฟังปัญหาพี่น้องมีเรื่องอะไรที่สะท้อนมาที่สสอยากจะให้ไปช่วยผลักดันประสานบ้างเนี่ย
ครับตอนนี้ที่หลักๆเลยนะครับเรื่องราคา ข้าวตกต่ำ
อ๋อ
นะฮะ แล้วก็ยังมีที่มหาราชเนี่ยนะครับก็ยังมีที่เรื่องของแตงโมราคาตกต่ำด้วย
ครับ อ๋อ
มีนี่คือปัญหาของเกษตรกร
ก็คือราคาพืชผลทางการเกษตรนะสสชลินลงพื้นที่มาก็จะ2 ปีนะอยู่กับพี่น้องในพื้นที่มาบ้านแพรกวันนี้อยากจะแก้ปัญหาหรืออยากพัฒนาในพื้นที่บ้านแพรกในเรื่องอะไรบ้างครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ครับ อีกอย่างหนึ่งระบบ ประปาด้วย
อาเห็นบอกเรื่องนี้
นะระบบน้ำประปาสำคัญมาก
ให้ความสำคัญด้วย
นะมันคือรายจ่ายมันคือต้นทุนของชีวิตไอ้น้ำประปาที่ใช้อยู่ในเวลานี้เป็นน้ำบาดาล
ครับ ครับ
เป็นน้ำบาดาลซึ่งมันเหมาะสำหรับการใช้ซักล้างทำความสะอาดเท่านั้น
อาใช่
ไม่เหมาะสำหรับการบริโภคไม่เหมาะสำหรับการดื่มถ้าชาวบ้านมีน้ำประปาที่ดีใช้
ครับ
ไว้ดื่มไว้กินได้
อา
นะครับไม่ต้องซื้อน้ำดื่มน้ำใช้เนี่ย ผมว่า รายจ่ายก็จะลดลง
ใช่
นะครับ
ครับน้ำประปา อนาคตต้องดื่มได้
ต้องดื่มได้
ต้องดื่มได้มีน้ำสะอาดนะให้พี่น้อง
ต้องดื่มได้ ใช่ ถูกครับ
ได้ใช้กัน
นี่คือเราสิ่งที่เราอยากจะทำครับ
นะแก้ปัญหาให้พี่น้องแล้วก็เป็นการลดค่าใช้จ่าย
ใช่ ครับ
นะครับระยะยาวด้วยนะครับหลายๆเรื่องก็ทำไปพร้อมๆกัน
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ ผมตามสสชรินทร์ วงศ์พันธ์เที่ยงครับลงพื้นที่ไปจุดนะครับจุดนี้สสจะพามาดูเรื่องของการส่งเสริมกีฬาสำหรับเด็กๆใช่ไหมฮะ
ครับ
วันนี้มามอบอุปกรณ์กีฬาด้วยเหรอฮะ
ครับเอาฟุตบอลมาทราบว่า ฟุตบอลที่เล่นกันอยู่ทุกวันนี้
อืม
ผุพังเก่ามากๆนะครับแล้วก็ได้รับการบริจาคเป็นฟุตบอลมือสองมาใช่ไหมโค้ช
อืม
ใช่ครับผม
นะครับ
อืม
แล้วก็พร้อมสนับสนุนกับน้องๆเด็กๆลูกหลานเหล่านี้ได้มีฟุตบอลใหม่ๆมาเตะกัน
ครับ ใช่ฮะกีฬาเป็นเรื่องสำคัญนะสสนะส่งเสริมการเล่นกีฬาเด็กๆก็สุขภาพแข็งแรงด้วย
ใช่ ใช่ครับ
นะห่างไกลยาเสพติดด้วยนะ
ถูกต้องเลยนี่สำคัญมากครับ
ครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำในพื้นที่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โค้ชเป็นยังไงความเป็นมาของทีมของเราชื่อทีมอะไรนะครับ
ครับก็ทีมบ้านแพรกจูเนียร์อะคาเดมี่
อา
เป็นทีมที่มีโค้ชจิตอาสาอย่างผมเองสุนทรแววมบุตรกับโค้ชป้าติ๋มนะครับนวรัตน์อสุนีนะครับก็2พี่น้องมาทำงานด้านของจิตอาสา
ครับ ครับ
10 ปีและปีนี้ปีที่ 10 แล้วก็ในการสอนของเรานะครับเราพัฒนาเด็กๆด้านของหนึ่งก็คือเรื่องของระเบียบวินัย
อา
เรื่องของสุขภาพ
ครับ
นะครับเรื่องของ basic ทักษะในการเล่นฟุตบอลต่อไปอนาคตเพื่อจะเป็นอาชีพ
แต่เด็กๆมาจากไหนบ้างโค้ชเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย
ก็เด็กๆของเราก็จะมีด้านของ บ้านแพรกเรามี5ตำบลเนาะแล้วก็จะมีพื้นที่ข้างเคียงอย่างเงี้ยครับก็เป็นเด็กที่เราเปิดกว้าง
อืม ครับ
รับทุกคนที่ผู้ปกครองอยากให้เด็กๆเนี่ยมีเบสิกทักษะในการเล่นฟุตบอลครับ
อืมโอ้โฮน่าสนใจมากดีไหมดีไหม
ดีไหมครับดีไหมครับทุกคนมาเล่นฟุตบอลดีไหมดีนะโอเคใช่
<laughs> กำลังน่ารักเลยนะเนี่ยวัยเด็กๆเลยแล้วโค้ชอยากให้ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายที่ชมรายการอยู่ส่งเสริมสนับสนุนเรื่องอะไรบ้างอะ
ครับ คืออย่างที่บอกครับตอนนี้เราขาดด้านของอุปกรณ์การกีฬา
อ
ทุกอย่าง
นะครับรองเท้าสตั๊ด
า อ๋อ
นะครับแล้วก็ชุดที่เราใส่
ครับ เป็นฟุตบอลงี้ก็ได้นะ
เป็นฟุตบอลอย่างนี้ก็ได้นะครับ
อา
ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์กีฬาแม้กระทั่งอย่างเงี้ยนะครับชุดพยาบาลอย่างเงี้ยนะครับก็จำเป็นเหมือนกัน
ครับ อ๋อ เมื่อเช้าเพิ่งไปแข่งมาใช่ไหมครับโค้ช
เมื่อเช้าไปแข่งมาครับนะครับเราก็ไปอุ่นเครื่องมานะครับ
ครับ
U12 แต่ผมมี
ครับ
U12 อยู่2ตัวนอกนั้น U10 กับ U11
ครับ
นะครับก็แพ้ไหมแพ้เราวันนี้ก็เลยมาถอดบทเรียนด้านหลังว่าวันนี้เราแพ้เพราะอะไรหนึ่งคืออายุดังนั้นอย่าไปคิดถึงอายุแล้วคิดถึงว่าวันนี้เราพร้อมที่จะเล่นไหมเรามีเบสิกเรามีทักษะมากน้อยแค่ไหนโค้ชสอนอะไรแล้วเอาไปเล่นเนี่ยเรามีโอกาสที่ชนะได้
อา ครับ อืม ครับ อา ครับอีกนิดหนึ่งเนี่ยข้างหน้าเนี่ยคืออะไรโค้ชครับที่เห็นอยู่เนี่ยครับ
ครับ อันนี้เป็นไข่เค็มจากชาวบ้านที่เรานะครับมีงบประมาณอยู่
อืม
5,000 บาท
ครับอืม
แล้วเราจะทำยังไงให้ช่วยเหลือชาวบ้านคือผู้ปกครองให้เด็กนี่แหละ
ครับ
อำเภอบ้านแพรกเรามี5ตำบลงั้นเราต้องซื้อเป็ดให้ตำบลละ10ตัวแต่ตำบลละ10ตัวจะเอาใคร9คนที่ยากจนที่ไม่มีอาชีพ
อืม ครับ
ไม่มีรายได้เอาเข้ามาสู่กลุ่มเราแต่มีข้อแม้ว่าถ้าได้เป็ดกับเราไปครัวเรือนละ10ตัวแล้ว
ครับ
1เดือนจะต้องเอาไข่มาคืนเรา2แผง60ฟองแผงนี่เราตีเป็นเงิน80บาทนะครับ2แผงก็160บาททุกเดือน1ครัวเรือนเอามาคืนตรงกลาง160บาท
อา อืม
เป็นเวลา7เดือน เราก็จะได้เงิน 5,000 บาทคืน
ครับ
แล้วทำอะไรต่อก็ไปซื้อเป็ดอีก50ตัวให้ครัวเรือนที่6ถึงครัวเรือนที่10ใน5ตำบลนั้นอีก ต่อเนื่องแบบนี้เราทำมาประมาณ
อ๋อ
5-6 ปีแล้ว
ครับ
แล้วพอไข่มันเหลือปุ๊บล้นตลาดเอามาทำไข่เค็มดังนั้นฝากทุกท่านว่าถ้าอยากสนับสนุนวิสาหกิจชุมชนมงกุฎยาประสานที่อำเภอบ้านแพรกได้เลยเรามีผลผลิตที่เป็นอินทรีย์
อืม ครับ ครับ
100% กับชาวบ้าน
ว้าว นี่
ที่เราทำกันอยู่ที่อำเภอบ้านแพรกครับ
สสครับฝาก
ครับ
ถึงพี่น้องที่ชมรายการอยู่เนี่ยนะฮะอยากส่งเสริมสนับสนุนเด็กๆได้เลย
ครับ ยินดีนะครับใครที่พร้อมจะสนับสนุนนะครับถ้าอยากจะช่วยเข้ามาเลยครับนะครับ
อืม ครับครับ ครับช่วยซื้อสินค้าชุมชนก็ได้นะ
ครับ
ได้ครับ
ครับเนี่ยนะฮะไข่เค็มอร่อยๆนะของบ้านแพรกอยุธยาครับนี่คือเรื่องดีๆในชุมชนครับในพื้นที่ของสสชรินทร์ครับ
ใช่ กลุ่มอาสาก้าวไกลอยุธยา
อ่า
ซึ่งก่อตั้งกันได้มาสักระยะหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับก็กิจกรรมก็จะเป็นช่วยเหลือคนแก่คนเฒ่าที่โดนลูกหลานทอดทิ้ง
อืม
นะครับไปซ่อมแซมบ้านเรือนให้
ตามสสชรินทร์วงศ์พันธ์เที่ยงนะครับลงพื้นที่มาอีกจุดหนึ่งครับจุดนี้อยู่ที่อำเภอมหาราชสสฮะ
ใช่ครับ
นะครับมาดูทุกข์ของพี่น้องชาวสวนแตงโมใช่ไหมฮะเป็นยังไงครับตอนนี้
ครับ ราคาตกต่ำมาก
เหรอ
นะครับก็คือผลผลิตล้นตลาดปกติเนี่ยจะมีคนไปซื้อนะครับพ่อค้าคนกลางไปซื้อถึงในสวนเลย
เออ
ไม่ได้มากองขายกัน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แบบนี้ผมมาครั้งหนึ่งแล้วที่นี่
ครับ
จากการ ร้องเรียน ของพี่น้องชาวสวนแตงโม
ครับ
ว่าทำยังไงดี แตงโมตอนนี้ราคาตกต่ำมากอยากจะให้ช่วยเหลือหน่อยนะครับผมก็เลยมาดูมาพูดคุยด้วย
อืม ฮะ ครับ
ก็เลยทราบความจริงว่าปีนี้ ผลผลิตมันออกมาพร้อมกัน
อา
ใช่แล้วปลูกหลายที่
อืม
จากปกติทางนครสวรรค์พิจิตรเนี่ยเขาหรือว่าทางเมืองกาญเนี่ยเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องฝนถูกต้องไหมเขาจะปลูกตอนไหนก็ได้
ครับ อา อืม
คราวนี้มาเจอปัญหาที่ว่าพอออกมาพร้อมกันล้นตลาดพ่อค้าคนกลางก็ไม่มีที่จะไป
อ๋อของออกเยอะ
เอาไปไว้ที่ร้านก็เต็มก็เน่าใช่
อืม
แล้วผู้บริโภคก็ไม่มีทุนทรัพย์ในการซื้อ
อืม
ขนาดราคาถูกขนาดนี้ก็ยังขายกันไม่หมด
เดิมทีราคาก่อนหน้านี้ปีก่อนเนี่ยเท่าไหร่ราคา
ค่ะ 9 บาท 10 บาท
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้เหลือ4-5 บาท
ถ้าราคาเนี่ย2 บาท3 บาท4 บาทเนี่ยเกษตรกรอยู่ได้ไหม
อยู่ไม่ได้ค่ะ
อยู่ไม่ได้แล้วแต่ข้าวเนี่ยยังมีรัฐบาลช่วยนะอย่างน้ำท่วมเขาคิดเป็นไร่ละแต่แตงโมนี่ไม่มีอะไรเลยนะ
อืม ครับ อา
ครับผม
ไม่มีการเยียวยา
ใช่
ฝากถึงรัฐบาลหรือหน่วยงานรับผิดชอบหน่อยนะฮะจะให้ช่วยเรื่องอะไรบ้างครับ
ครับผม ให้ช่วยมาซื้อขายก่อนตอนนี้เพราะไม่มีเงินที่จะไปลงทุนต่อนะ
อา ครับครับ
รับประกันเรื่องเนื้อว่าของผมไม่ผิดหวัง
ครับ
ความแดงความหวานแน่นอนครับ
คือตอนนี้เกษตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ
อืม
เขาเข้ามาช่วยเหลืออยู่
เขาได้มีวิธีการระบายสินค้าให้เรา
กระทรวงพาณิชย์ค่ะ
อ๋อกระทรวงพาณิชย์นะ
กระทรวงพาณิชย์ใช่
ค่ะ
มาช่วยยังไงบ้างครับ
เข้ามา ก็ จัดสถานที่ให้ไปขายโดยไม่ได้คิดอะไรเลย
อืม อ๋อ
อืม
แล้วก็ดูแลเป็น
ค่ะ
อย่างนี้ก็ถือว่า
อย่างดี
ครับครับ
โอเค
ค่ะ
ก็ขอบคุณหน่วยงานนะฮะที่มีพื้นที่สำหรับให้พี่น้องเกษตรกรได้เอาสินค้าไปขายฝากสสเชิญนะพี่น้องที่ชมรายการอยู่อยากจะชิมแตงโมอร่อยๆนะฮะที่มหาราชเนี่ยครับฝากหน่อยครับ
ครับ ใช่ ครับ ครับ เชิญชวนเลยนะครับใครที่วิ่งถนนเส้น347นะครับจากบางปะหันถ้าจะมุ่งหน้าไปลพบุรี
อืม
นะครับจะต้องผ่านจุดนี้อย่างแน่นอนนะครับที่นี่ก็จะผ่านแยกเจ้าปุกมาหน่อยหนึ่ง
ครับ ฮะ
นะครับแล้วก็อยู่ซ้ายมือนะครับเป็นปั๊มน้ำมัน เก่า
เก่า
ฮะ
นะครับที่นี่ก็จะมีชาวสวนแตงโม
ครับ
มาวางแตงโมไว้ให้บริการกันราคาถูกมากครับ
นี่เลยนะฮะโอ้แตงโมน่ากินมากนะครับแตงโมดีๆของอำเภอมหาราชนะครับเชิญได้ที่นี่นะครับสสครับจุดนี้เราอยู่ที่อำเภอบางปะหันนะ
ใช่ ใช่ครับใช่
สวัสดีครับยายครับ
ครับสวัสดีครับยายนวลครับสวัสดีครับ
<laughs> เห็นบอกแวะมาเยี่ยมยายประจำเลย
ใช่ใช่ก็บ้านอยู่ใกล้ๆกัน
ฮะ ครับ
นะครับก็ยายนวลเป็นคนแก่ที่โดดเดี่ยวนะยายนวลอยู่คนเดียว อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวเหรอยาย
อยู่คนเดียวฮะ
อืม
เหรอมีลูกกี่คนอะยายอะ
ค่ะ มีลูกสองคนคนโตตาย
อ๋อครับอีกคนหนึ่งล่ะฮะ
อืม
ทำงาน
ทำงาน
มาหาบ้างไหม
มามั่งกันแต่เวลาไป ขอค่ารถมั่งอ่ะ
อ้าวแสดงว่ายายรวยมากเลยถ้างั้นอ่ะ
เออ
เห็นบอกมีรายได้ตั้งเดือนละ700
อ่าเดือนละ700
นะฮะ
800จากเบี้ยผู้สูงอายุ
700-800 นะฮะ
800
ยายเขา80แล้วสสฮะ
ใช่ครับ
น่าห่วงมากเลยอยู่คนเดียว
คือทุกวันนี้อาศัยเพื่อนบ้าน
ครับ
กิน
อ่า
เพื่อนบ้านก็เอา ข้าวมาให้
อ๋อ
เอาแกงมาให้ผมก็เลยนัดกับผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็สมาชิกในพื้นที่เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ของพวกเราด้วยนะครับของพรรคประชาชนด้วย
อืม ครับ
ไปร่วมกันรื้อทิ้งซะก็หลังจากที่รื้อบ้านนั้นออกไปแล้ว
ครับ
ยายนวลก็ไม่มีที่อยู่ พวกเราก็
ก็มาอยู่ตรงนี้
มาขออาศัยที่นี่อยู่ก่อนที่นี่สามารถกันแดดกันฝนได้
ครับ สสจะสร้างบ้านหลังใหม่ให้หลังเล็กๆเนี่ยดีไหมยาย
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยายเดี๋ยวได้อยู่บ้านหลังใหม่กันนะ
ครับ จะเริ่มสร้างกันเมื่อไหร่เสร็จเมื่อไหร่เนี่ย
ก็น่าจะประมาณ1อาทิตย์ตอนนี้อุปกรณ์ต่างๆวัดตัดเรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็จะเหลือเอาไปประกอบก็ต้องบอกว่าทุกวันนี้ไอ้สวัสดิการหรืองบประมาณจากภาครัฐเนี่ยมัน
อืม
มีไม่เพียงพอที่จะมาดูแลกันผมพอจะช่วยได้
อ่า ครับ
ก็ช่วยแต่บางครั้งมันเกินกำลังของเรานะ
อืม ครับ
เราได้แค่ประสาน
อืม
แล้วก็ใช้งบส่วนตัวบ้างเงินเดือนจากเงินเดือนสสนี่แหละนะครับแล้วก็งบจาก
ครับ
กลุ่มอาสาก้าวไกลอยุธยาเรา
อืมก็นี่เป็นอีกหนึ่งภารกิจของสสชรินนะครับในพื้นที่ครับ ลงพื้นที่มาอีกจุดนะครับสสครับจุดนี้เราอยู่ที่ตำบลท่าช้างของอำเภอนครหลวงนะฮะ
ใช่ครับ
จะมาดูปัญหาเรื่องของตลิ่งพังใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตลิ่งทรุดพังปัญหาหนักที่ชาวบ้านตั้งแต่ อำเภอท่าเรือ
ครับ
มาถึงอำเภอนครหลวงเนี่ย
อ่า
จะได้รับปัญหานี้ มานานมาก
ครับ
แล้วก็ ไม่ได้รับการแก้ไขสักทีก็ผมก็นำเรื่องพวกนี้เข้าไปหารือในสภาด้วย
อ๋อเหรอ
นะครับตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีด้วย
ครับ
นะครับว่าเมื่อไหร่จะจัดสรรงบประมาณเร่งด่วนมาดูแลชาวบ้านในเรื่องนี้นะครับ ก็รัฐมนตรีก็บอกว่ามีมาแล้วบ้างแล้วก็จำนวนนั้นไปอยู่ตรงนั้นเอาไปไว้ตรงนี้บ้านเรือนที่เราอยู่ตรงเนี้ยจะพังไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ
ใช่
มารอมาปีแล้วเมื่อปีกายเนี่ยบอกว่าจะทำปี 67นะ
ยังไงครับ ครับ
อืม
จนถึง68ก็ยังไม่มา
มีหน่วยงานมาดูอยู่
อืม
มีหน่วยงานมาเยอะค่ะ
เรื่อย
อืม
ทั้งที่ดูอ่ะดูหมู่7ก่อน
ๆครับ
นะดูที่นาคลองก่อนหมู่7แต่ก็ไม่มาทำ
ปีนี้อีกเนี่ย
อืม
ต้องสงสัยไหลตามน้ำแน่นอนเลยเนี่ย
โอ้
ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับเรื่องนี้เกิดจากการเดินเรือขนส่งสินค้าทำให้ท้องน้ำของแม่น้ำป่าสักเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตเดี๋ยวเร็วๆนี้แหละครับเราจะได้เอาข้อมูลเหล่านี้เข้าไปสู่
ฮะ ครับใช่ อืม ครับ
คณะกรรมการติดตาม ปัญหาเหล่านี้กัน
ครับก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับนะเข้ามาช่วยดูปัญหาของพี่น้องด้วยเดือดร้อนมากครับตลิ่งพังนะมาอย่างต่อเนื่องเลย่
ครับ ใช
ในพื้นที่เขตสสชลินนี่แหละครับ
ครับ
วันนี้ลงพื้นที่เขต2อยุธยากันหลายจุดนะครับสสครับนะฮะตั้งแต่เช้าเลยนะ
ครับผมใช่ครับ ใช่
ครับ
ครับ4อำเภอครับวันนี้
ฮะ <laughs> ใช่
ครับ อำเภอบ้านแพรก
ครับใช่
นะครับ ไปมหาราช
อืม
แล้วมาต่อที่บางปะหัน
ครับ
นี่ที่สุดท้ายนะฮะ
ใช่ครับ
อำเภอนครหลวงครับ
ครับนะฮะปัญหาเราเห็นเลยนะครับหลายๆเรื่องในพื้นที่นะ
ใช่
โดยเฉพาะจุดสุดท้ายเนี่ยนะฮะ
ครับ
แม่น้ำป่าสักที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะ
ก็คือในละแวกเนี้ย
ครับ
ชาวบ้านพี่น้องประชาชนเนี่ย วิตกกังวลกันมากว่าเมื่อไหร่บ้านของเขาจะ เลื่อนถลายลงน้ำ
ใช่
จากปัญหาตลิ่งทรุดพัง
วันนี้สสชลินมารับใช้พี่น้อง2 ปีนะฮะก็ทำหลายๆเรื่องไปพร้อมๆกันแก้ปัญหากับพี่น้องควบคู่ไปกับการ
ครับ ใช่ ครับ
ดูแลและก็พัฒนาด้วยใช่ไหมฮะ
ครับครับผม ก็เน้นเป็นปากเป็นเสียง
ครับ
นำปัญหาเหล่านี้อะไรที่ประสานงานได้ก็จะประสาน
ฮะ
อะไรที่ต้อง เข้าสภาก็เอาไปพูดในสภา
ครับ
ครับทำตามหน้าที่ที่ทำได้จะทำอย่างดีที่สุด
ครับเพื่อแก้ปัญหากับพี่น้องในพื้นที่อยุธยาเขต2ครับท่านผู้ชมครับเส้นทางผู้แทนของสสแต่ละท่านอาจจะแตกต่างกันครับแต่สิ่งที่เหมือนกันคือการทำเพื่อพี่น้องประชาชนครับรายการเส้นทางผู้แทนวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมปฐมพงศ์อัครศรีครับพร้อมด้วยสสชรินทร์วงศ์พันธ์เที่ยงครับขอลาไปพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ